ภาพจำของคุณที่อยู่ในใจของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าภายในใจของเขานะมีความทรงจำอะไรนะคะ เกี่ยวกับคุณบ้างนะคะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นค่ะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็วางลงเอาไว้ตรงนี้นะ ขอดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์นะคะ สักห้าใบนะ อืม คุณเจอคนที่ใช่แล้วนะคะเนี่ย มีความเป็นพรหมลิขิตของกันและกันอยู่นะ อ่า เรียกว่าเป็นคนที่แอบชอบ แอบมองนะคะ มีความรู้สึกปลื้มอีกคนนึงนะคะ มาสักพักอะนะ ก่อนที่จะได้มาคบกันนะคะ เรียกว่าเป็น เป็นคนในจินตนาการเลยอะนะคะ อ่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ย น่าจะมีความไกลกันอยู่ อืม มีความไกลกันอยู่จริงๆค่ะ แล้วก็รอเวลานะคะ ต้องบอกว่ารอเวลาในการที่จะได้มาเจอกัน ต่างคนต่างก็มีมุมมองการใช้ชีวิตนะคะ ที่แตกต่างกันนะ หนึ่งคนในนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะอยากให้ความสัมพันธ์น่ะ มันอยู่ใกล้ๆกันในทุกๆวัน แต่ว่าอีกคนนึงนะคะ ไม่สามารถที่จะมีเวลาให้ได้ เพราะถ้าเราเปรียบเทียบภาพจากหน้าไพ่ที่ออกมานะคะ ก็มีคนที่รักสันโดษ มีคนรักอิสระนะคะ มีคนที่ยังต้องการนะคะ ที่จะทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตนะคะ ยังจะต้องได้มีการเดินทางไกล ยังต้องได้มีการไปเรียนรู้นะคะ ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ จากสิ่งที่ตัวเองนะคะ ยังขาดอยู่เนี่ย มันมีพลังงานลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ แต่บีอยากจะบอกว่าคนคนนี้มีพลังงานของความเป็นคนที่ใช่ แล้วตอนที่ห่างกันไปนะคะ ก็เป็นการห่างกันไปด้วยดีอะ อืม เป็นการคุยกันแล้วก็เข้าใจกันว่าช่วงนี้เราคงไม่มีเวลาให้เธอนะ เราพักความสัมพันธ์กันก่อน เดี๋ยวให้เรียนจบแล้วทำงานเอ่อที่มั่นคงแล้วนะคะ ก็ขอให้เราได้กลับมาหากันในวันที่มันพร้อมในวันที่มันใช่ ซึ่งหน้าไพ่เนี่ยบีบอกได้เลยว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ในณเวลานี้ห่างกันอยู่ นะคะ แต่มีความคิดถึงกันและกัน คิดถึงช่วงเวลาดีๆที่เรามีให้กันนะคะ เรียกว่ามีความทรงจำร่วมกันค่อนข้างเยอะเลยระหว่างคุณแล้วก็เขา บางคนเนี่ยคือมีความเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ อืม มีความเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วก็ได้กลับมาเจอกันในจังหวะที่ต่างคนต่าง เอ่อ โตมากขึ้นนะคะ เข้าใจชีวิตมากขึ้น แล้วก็ได้มีการมาคุยกันนะคะ มาสานความสัมพันธ์กันก็ได้สักพักหนึ่ง แต่ก็มีเหตุให้ต้องได้มีการไกลกันไปในตอนนี้นะคะ แต่ก็เรียกว่าทั้งสองคนนั้นเข้ากันได้ดีมากๆจากหน้าไพ่ตรงนี้นะ แต่บีเห็นคนที่ค่อนข้างมีความแตกต่างจากกันจริงๆนะคะ อ่ะ เรามาดูซิว่าภาพจำนะคะ เกี่ยวกับคุณในใจของเขาคืออะไร คุณน่ะเป็นคนที่ใจดีกับเขามากค่ะ คุณไม่เคยดุเขา คุณไม่เคยโมโหใส่เขานะคะ คุณมีแต่คอยปลอบใจเขา คอยอยู่ข้างๆเขา คอยเป็นกำลังใจให้กับเขานะคะ เรียกว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจในความเป็นตัวตนของเขาน่ะอย่างแท้จริงเลย อ่า แล้วก็เป็นโมเมนต์ที่แอบชอบกันมาตั้งแต่สมัยเด็ก ตั้งแต่สมัยเรียนจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยภาพจำเกี่ยวกับคุณนะคะ ในใจของเขาเนี่ยจึงเป็นภาพจำในวัยเด็กนะคะ เป็นความรู้สึกที่มัน มันไม่สามารถที่จะรู้สึกกับใครได้แบบนี้จริงๆนะคะ อืม แต่มันมีช่วงเวลาที่ไกลกันนะคะ มีช่วงเวลาที่บางครั้งนะคะ อาจมีเหตุจำเป็นนะคะ ที่ทำให้คุณทั้งสองคนนั้นต้องไกลกัน ก่อนที่คุณจะมาได้คบกัน ซึ่งบีก็มองว่าน่าจะมาจากกรณีที่ได้มีการไปศึกษากันคนละที่นะคะ ไปทำงานกันคนละที่ หรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ได้มีการแต่งงานไปก่อน หรืออาจจะไม่ถึงขั้นแต่งงาน แต่อาจจะเป็นมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีแฟนนะคะ มีคนรักไปก่อนอีกคนหนึ่ง จึงได้เกิดในภาพนี้อะ แต่ก็ดูเหมือนกับว่านะคะ ก็ยินดีอะนะ ยินดีที่อีกคนนะคะ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ แม้ว่าจะเสียใจ แม้ว่าจะเสียน้ำตาเนาะ ที่คนข้างๆเขานะคะ ไม่ใช่เราอะไรแบบเนี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในมุมของใครก็ตาม แต่บีบอกได้เลยว่าภาพจำนะคะ เกี่ยวกับคุณในใจของเขาเนี่ย มันมีทั้งความสุข แล้วมันก็มีทั้งความเศร้าในการที่ในวันนั้นนะคะ ยังไม่สามารถที่จะเป็นคู่กับคุณได้นะ อืม แล้วนะคะ เวลาที่คุณมาเจอกันเนี่ย ก็มักที่จะนำพากันไปทำในสิ่งที่ดีๆ บีบอกได้เลยว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่พลังงานของรักแท้นะคะ เป็นไพ่พลังงานของคนที่ เอ่อ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมาก่อนนะคะ มีความเป็นคู่บุญคู่บารมีกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยภาพจำนะคะ เกี่ยวกับคุณน่ะ มันจึงเป็นภาพจำที่มีแต่ความรู้สึกที่ดีๆเท่านั้นจริงๆนะคะ อืม ถึงแม้ว่าในบางครั้งนะคะ ตัวของเราทั้งสองคนนะคะ อาจมีเหตุจำเป็นต้องไกลกัน แต่ว่านะคะ ก็ยังคงมีความรู้สึกผูกพันซึ่งกันและกัน ยังคอยเป็นห่วงเป็นใย ซึ่งเขาเองก็รู้ว่าคุณก็ห่วงใยเขา เขาเองก็มีความห่วงใยให้กับคุณเหมือนกันค่ะ แม้ว่าในบางครั้งเราอาจจะไม่สามารถพูดออกมาได้ตรงๆ เนาะ เพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณทั้งสองคนนะคะ ห่างไกลกัน ห่างไกลในกรณีที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ไปมีคนของตัวเองอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่นะคะ หลังจากที่ เอ่อ คนที่มีคนของตัวเองนะคะ ได้มีการเลิกลากันไปแล้ว ได้มีการจบกันไปแล้วนะคะ คุณกับเขาก็ได้โคจรมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตัวของเขาเองอะค่ะ ไม่เคยลืมความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณเลย แม้ว่าในเวลานั้นเราจะมีการห่างไกลกันไปนะคะ ไกลกันเนี่ย แต่เขาเองยังตามมองยังตามดูนะคะ ชีวิตของคุณผ่านโซเชียล เพราะคุณก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ อืม ในช่วงนั้นน่ะนะ ในช่วงก่อนที่จะได้มีการกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ อ่า คุณก็เป็นเพื่อนที่ดีกับเขา เขาก็เป็นเพื่อนที่ดีกับคุณนะคะ แต่ก็ไม่ได้สนิทกันเหมือนที่ผ่านๆมา แต่ก็ยังเห็นกันในโลกโซเชียลนะคะ เหมือนจากไพ่ใบนี้น่ะ อ่ะ ก็ยังห่วงใยกันนะคะ ซึ่งคุณเองนะคะ ก็มักที่จะคอยส่งความห่วงใยให้กับเขาเนาะ เป็น อ่า อาจจะเป็นคอมเมนต์นะคะ ในโพสต์ต่างๆน่ะ แต่ไม่ได้เป็นการ inbox คุยกันนะคะ ซึ่งเขาเองก็สามารถสัมผัสได้ถึงความปรารถนาดีที่คุณมีให้กับเขา อืม ภาพจำนะคะ เกี่ยวกับคุณน่ะ อีกอย่างหนึ่งเลยคือ มองตาก็รู้ใจกัน คือคุณน่ะค่ะ เรียกว่าคุณเข้าใจมากๆเลย ไม่ว่าเขาจะอารมณ์เป็นอย่างไร ไม่ว่าเขาจะชอบอะไรหรือว่าไม่ชอบอะไรนะคะ คุณน่ะมักจะเป็นคนที่รู้ใจเขามากๆนะคะ อ่ะ จริงๆค่ะ คุณไม่เคยโมโหเขา คุณไม่เคยโกรธเขา คุณไม่เคยใช้คำพูดที่ไม่ดีกับเขา คุณมีแต่คอยปลอบโยน คอยเข้าใจ คอยเป็นกำลังใจนะคะ แม้ว่าจะเจอสถานการณ์ที่มันไม่ได้ดั่งใจนะคะ เจอสถานการณ์ที่รู้สึกถึงความย่ำแย่ในณขณะนั้น หรืออารมณ์เสียอะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่คุณเองก็ไม่เคยโกรธเขาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ใดๆก็ตามอะ แต่บีนะบอกได้เลยว่า อะ ถ้าตามภาพนี้เนาะ มันก็เหมือนกับ ในอดีตอะค่ะ เนี่ยเป็นการแอบชอบกันจริงๆ เป็นการแอบชอบ เป็นการแอบมองอะ แล้วเขานะ สมมุติว่าคุณน่ะมี มีแฟนก่อนเขาใช่ไหม เขาก็ทำได้แค่มองนะคะ ยินดีกับคุณเท่านั้นนะคะ ที่คุณแบบเออได้เจอกับคนที่ชอบนะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ เหมือนเขาเองก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ทำได้เพียงแค่รู้สึกว่าทำไมมันถึงแบบไม่ใช่เขาอะไรแบบเนี้ยค่ะ อืม มันก็มีพลังงานแบบนี้ออกมาให้เราเห็นนะ สองใบ สามใบแล้วนะ อ่ะ แล้วเขาเองมีความรู้สึกว่านะคะ เขาก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธความรู้สึกที่มีให้กับคุณได้จริงๆค่ะ ถึงแม้ว่าในบางครั้งนะคะ เราอาจจะไม่ได้ราบรื่นมากนักในการพัฒนาความสัมพันธ์ แต่เขาเองนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเราคือคนที่ใช่ เราถึงได้โคจรกลับมาหากันนะคะ ในจังหวะเวลาที่ต่างคนต่างโสด เพราะฉะนั้นเราเนี่ยภาพจำเกี่ยวกับคุณในใจของเขา จึงเป็นภาพจำในสมัยเด็กในสมัยเรียนในสมัยที่ทำงานด้วยกัน อืม เราจะเป็นช่วงที่เคยห่างกันเพราะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ มีแฟนนะคะ มีคู่รัก มีคู่ชีวิต หรืออาจจะอาจจะเป็นฝั่งคุณหรือเป็นฝั่งเขาก็ได้เนาะ แต่ว่าในตอนนี้ค่ะ ได้มีการวนกลับมาหากัน แต่ก็ห่างกันอีกครั้งหนึ่ง จากสถานการณ์จากเหตุจำเป็นที่มันเกิดขึ้น แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ การที่เขามองคุณน่ะ มันคือการมองคนที่เข้ามาแล้วเติมเต็ม คือการมองคนที่เข้ามาแล้วทนุถนอมซึ่งกันและกันจริงๆนะคะ ภาพจำในใจของเขามีแต่เรื่องราวดีๆนะ ไม่มีอะไรที่ไม่ดีเลยนะคะเนี่ย อืม จริงๆค่ะ สามใบสุดท้ายเนี่ยก็ยังเป็นสามใบที่ดีอะนะคะ คือเขาเองนะคะ ก็หวังว่าคุณกับเขาอะนะ จะสามารถนะคะ จับมือกันไปนะคะ แล้วก็เดินไปให้ได้ไกลที่สุดอะ แม้ว่านะคะ เส้นทางของเราในตอนนี้ มันจะยังไม่สามารถมาบรรจบกันได้จริงๆ เหมือนคุณอาจจะอยากแต่งงานแล้ว แต่ว่าตัวของเขาเองอาจจะยังไม่พร้อม หรือเขาเองอาจจะอยากแต่งงานแล้ว แต่ตัวของคุณเองอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้ค่ะ มันมีความรู้สึกที่มันขัดขัดกันอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะไม่พร้อมก็ตามค่ะ แต่บีเชื่อว่าคุณทั้งสองคนได้มีการคุยกันเรียบร้อยแล้ว ได้มีการตกลงบางสิ่งบางอย่างร่วมกัน แล้วก็รอคอยให้ถึงวันที่พร้อม รอคอยให้ถึงวันที่ใช่นะคะ ที่จะได้มาอยู่ด้วยกัน มันมีพลังงานดีๆอะค่ะ มากมายเลยนะคะ จากคลิปนี้ ซึ่งสิ่งที่เขารู้สึก สิ่งที่เขาจำอะค่ะ มันมีแต่รอยยิ้มของคุณ มีแต่เสียงหัวเราะนะคะ มีแต่พลังงานดีๆ ที่คุณให้กับเขานะคะ เขาไม่เคยลืมช่วงเวลาต่างๆเหล่านั้นเลย อ่ะ มาดูพี่นางฟ้าค่ะ ถ้าตอนนี้นะคะห่างกันอยู่จริงๆ รักตัวเองให้มากๆนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ในอนาคตวันข้างหน้าจะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะคะ ออกจาก safe zone ได้แล้วนะ เพราะว่าในตอนนี้นะคะ คุณน่าที่จะอยู่ใน safe zone ของตัวเองนะคะ กลัวความเจ็บปวด กลัวความเสียใจนะคะ กลัวเรื่องเดิมๆมันเกิดขึ้นซ้ำๆ พี่นางฟ้าก็เลยบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องก้าวออกมาจาก safe zone คุณเป็นคนที่น่ารักนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณจะได้รับความรักดีๆแน่นอนค่ะ True Love ใช่ค่ะ คือในภาพจำของเขาเนี่ย คือเขาพร้อมจะเป็นรักแท้ให้กับคุณมากๆเลยนะ เขาพร้อมนะคะที่จะเป็นรักที่รักกันโดยที่ไม่มีเงื่อนไขจริงๆ นะ บีไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพี่นางฟ้าถึงให้รักแท้นะคะสำหรับคลิปนี้ เพราะว่าในมุมมองของเขาอะค่ะ ในสายตาของเขา ในความจำ ในความรู้สึกของเขาน่ะ มันมีแต่ความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้กับเขาทั้งนั้นเลยนะคะ คุณอาจจะมีความแตกต่างจากกันนะ ไม่ว่าจะแตกต่างกันในด้านใดก็ตามนะคะ เชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม อายุ หน้าตาทางสังคม หน้าที่การงานนะคะ แตกต่างกันได้หมดเลยค่ะ อ่ะ มาดูวันเกิดวันที่ แล้วก็ราศีนะคะ ราศีมีนนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ สิบสอง ราศีเมษ หรือคนที่เกิดวันที่หนึ่ง คนที่เกิดวันที่ สิบหก ราศีพิจิก หรือคนที่เกิดวันที่ แปด ค่ะ แล้วก็คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะ ก็มี แปดสิบสี่ หกสิบเอ็ด สามสิบเก้า แปดสิบสอง ยี่สิบหก ค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ